ทำยังไง
ครับ
ทำยังไงนะ
ครับ
นี่วิธีปอกทุเรียน
โอเค
อืม
พ่อ
อืม
อือหือ
วิธีปอกทุเรียน
อร่อยไหม
อืม
อร่อยไหม
อืม
อ้ำกินอะไร
อืม
อืม
ทุเรียน
นั่นคืออะไรเนี่ย
เนี่ย
กินทุเรียน
มือแตกแล้ว
อร่อยไหม
เองอ่ะ
ไม่เหลืออะไร
อร่อยไหม
เลือดอะไรอ่ะ
อืม
ใช่
เจ็บ
อร่อยไหมไหนกินให้ดูหน่อย อร่อยขนาดไหน อือหืออร่อยมาก
เจ็บดิเลือดไม่แตกเหรอ
เยี่ยมเยี่ยมทำไงเยี่ยม เยี่ยมทำไง
รู้เหรอ จัง
ดูเหมือนจะเจ็บนิดๆนะ
อร่อยมากไหม
เลือดแตก
ลอง
ชอบไหม อ้ำชอบไหม
ใช่
ใช่ โอเค อือหือ แบ่งแม่กินด้วยได้ไหม อ๋อกินซะกินซะโอ้
ลอง
อือหือ ชวนยายกินด้วย ยายกินไหม
ก็
ยายไม่กิน <laughs> ยายยังไม่ได้ตอบเลย แบ่งยายไหม เอ้าทำไมอ่ะ ไม่แบ่งยายเหรอ ไม่แบ่ง
ถูกคอมเมนต์เลย
อ้ำไม่แบ่งใครเลยเหรอกินดีๆ
เลือดใช่ไหมผมเห็นเลือดใช่ไหม
นั่งกินดีๆเร็วๆนั่งกินดี
เจ็บแหละอย่าเพิ่งร้องถึงเลือดเดี๋ยวมันเป็นลม
ๆ นั่งทำดีๆสิ อย่าทำอย่างนี้
เหรอ ไอ้นี่มันทำอะไร
อ้ำ